สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมยังอยู่กับมิวเช่นเคยนะคะ มิวพาทุกท่านมาชมบ้านอีกหนึ่งโครงการค่ะ ในโซนรังสิตปทุมธานี ซึ่งถือว่าอยู่ในโซนทำเลศักยภาพเลยนะคะ เพราะว่ารายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ที่จะทำให้ลูกบ้านสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพนั่นเองค่ะ โครงการนี้มีชื่อว่าพฤกษา Delight Deloft 43/1 ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหลักหกอำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ ทั้งจากถนนเลียบคลองประปา และถนนบางบัวทองบางพูนค่ะ โครงการนี้รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหลายแห่งเลยค่ะ ทั้งเซียรังสิตนะคะ แมคโครรังสิตค่ะ แล้วก็สเปลรังสิตนั่นเองค่ะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสถานที่ราชการอีกหลายแห่งเลยค่ะ ภายในโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาความปลอดภัย ด้วยเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และก็เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดด้วยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมด้านในของตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ 431/192 ค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 24.8 ตารางวา และอยู่ที่ซอย 19 ของโครงการค่ะ เข้ามาจากบริเวณลานจอดรถนะคะ จะมีการต่อเติมพื้นที่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ซึ่งสามารถจัดวางตู้โชว์ ตู้เก็บของต่างๆ และก็ชั้นวางรองเท้าได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่ท่านสามารถตกแต่งได้ตามความชอบเลยนะคะ ด้านหนึ่งท่านจะวางเป็นชั้นวางทีวีต่างๆ วางเป็นตู้โชว์ และก็เครื่องเสียงต่างๆ ก็ได้ ส่วนอีกมุมนึงค่ะ ก็สามารถวางชุดโซฟา และก็ชุดรับแขกได้ค่ะ ถ้าเกิดเดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้าน เราก็จะพบกับอีกหนึ่งโซนนะคะ ที่เป็นพื้นที่สามารถใช้ในการเตรียมอาหารก็ได้ หรือว่าจะวางโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้ค่ะ ซึ่งสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ 6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งการปูกระเบื้องแล้วก็การมุงหลังคาค่ะ ท่านไหนที่กังวลใจว่าถ้าเกิดทำอาหารบริเวณด้านในของตัวบ้าน จะมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะคะ ก็สามารถที่จะบิ้วเป็นครัวไทยอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้ และตรงนี้ท่านยังสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างได้อีกด้วยค่ะ ที่ชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ เดี๋ยวตามมิ้วขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้น 2 มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom ที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตค่ะ บริเวณกลางห้องได้สบายๆ ฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็สามารถวางเป็นชั้นวางทีวี ไว้ดูทีวีในห้องนอนได้ค่ะ และก็ยังมีมุมที่เหลือค่ะ ที่ท่านสามารถวางตู้เสื้อผ้า และก็โต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ ความพิเศษของห้อง Master Bedroom ที่นี่ก็คือมีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ นอกจากนี้ที่ห้อง Master Bedroom ยังมีประตูค่ะ ที่สามารถเปิดออกไประเบียงบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ สามารถเปิดรับแสงแดดได้ตลอดทั้งวัน และก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 จะอยู่บริเวณตรงกลางและก็ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ทั้ง 2 ห้องมีขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ ห้องนอนที่ 2 ที่อยู่บริเวณตรงกลางของตัวบ้าน สามารถวางเตียงขนาด 3 ฟุตครึ่งได้ค่ะ หรือว่าจะมีการตกแต่งให้เป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องพักก็ได้นะคะ ส่วนห้องนอนที่ 3 ที่อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ค่ะ วางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ และก็ยังมีประตูที่สามารถเปิดออกไประเบียงบริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และที่ชั้น 2 ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษา Delight Deloft เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิต มุ่งหน้าไปปทุมธานี ขับตรงไป 2 กิโลเมตรแล้วเบี่ยงซ้ายไปทางถนน 345 จากนั้นขับขึ้นสะพานข้ามคลองรังสิต แล้วเลี้ยวขวาไปทางถนนเลียบคลอง ขับตรงไปอีก 2.1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่หาบ้านในโซนรังสิตปทุมธานี ไม่ว่าจะไว้อยู่อาศัยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับที่ทำงาน หรือว่าใกล้กับสถานศึกษา มิวแนะนำบ้านในโครงการนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยค่ะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญ ยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วนะคะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ